อ่าวันนี้พามาดูสวนทุเรียนบ้านชะเมาอีกแล้วนะคะ ก็จะเป็นการปลูกสวนผสม มีกล้วย มีทุเรียน มีขนุน นี่นะทุเรียนเรา สังเกตดูว่า ต้นไม้ที่เหมือนกับว่าถ้าเราปลูกร่วมกับกล้วยเนี่ย เขาจะโตดีเนาะ โตดีกว่าปลูกเดี่ยวๆ เพราะว่าที่สวนนี่ก็ทำหลายอย่าง มีปลูกเดี่ยวๆด้วย แต่โซนเนี้ยจะมีกล้วย สังเกตว่าเหมือนเหมือนกับว่า ต้นไม้เขาจะดีอ่ะ เขาจะชอบอ่ะ เออ ดูนะเนี่ย ทุกวันนี้ก็ทำการการเกษตรแบบมีความสุขมาก ตามหลักของอาจารย์พ่อเลย นวัตกรรมศาสตร์ พี ไอ เอ็ม นะ ใช้ได้จริงในการทำเกษตรจริงๆ การเกษตรมีเท่านี้จริงๆ อันนี้คือแบบทุเรียนที่ปลูกแล้วแบบได้ขนาดนี้ก็รู้สึกภูมิใจมาก ไม่เคยรู้จักกับยาฆ่าแมลง แล้วก็ไม่เคยรู้จักยาลาเลย นี่นะคะ สวยงาม แล้วก็มีกล้วยนะ เนี่ยดูว่าเขาจะชอบนะ ถ้าเกิดมีปลูกกล้วยให้ด้วย ทั้งขนุนทั้งทุเรียนงามดี แล้วก็ถ้าเดินมาโซนเนี้ยจะรู้สึกเย็น แล้วก็ไปทางนู้น ทางนู้นไม่ได้ปลูก ก็จะปลูกแบบเดี่ยวๆเลย ปลูกทุเรียนสลับกับขนุน ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำเกษตรนะคะ